ตอบว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรคำถามดูธรรมดาเหลือเกินง่ายยิ่งกว่าไปโรงเรียนอีกใช่ไหมคะง่ายยิ่งกว่าไปสอบที่ไหนอีก ไม่ว่าชั้นมัธยม มหาวิทยาลัยหรืออะไรเพราะคำนี้ง่ายมากค่ะเดี๋ยวนี้มีอะไร คุณจักริดตอบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่า
จะ
จะมีใคร
มีท่านไหนร่วมสนทนา
จะตอบด้วย
กันไหมครับ ตอบคำถามนะครับว่า
เดี๋ยวนี้มีอะไร
เดี๋ยวนี้มีอะไร เชิญครับเชิญที่ไมโครโฟนตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือของท่านนะครับผม
อย่าง
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างหมายความว่ามีแต่ละหนึ่งรวมกันแล้วเป็นทุกสิ่งใช่ไหมคะ ขอทราบทีละหนึ่งค่ะ
ไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจคำถามที่จะตอบได้
ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นคำรวมหลายหลายอย่างใช่ไหมคะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ละหนึ่งเพราะฉะนั้นขอทราบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
แต่ละหนึ่งทีละหนึ่งค่ะ
ก็ทุกอย่างในรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ก็คือ ธรรมชาติทุกอย่างในโลกนี้ในที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ใช้คำว่าธรรมชาตินะคะ
ก็คือธรรมะ ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ คิดว่าหมายความว่าอะไร ห้องนี้มีธรรมชาติไหมคะ
มีค่ะ
อะไรเป็นธรรมชาติในห้องนี้
ฉันคิดว่าทุกอย่างที่ประกอบเป็นห้องนี้ก็คือ
รวมแล้วนี่คะนั่นรวมแล้วค่ะเอาทีละหนึ่งเลยค่ะ
ธรรมชาติค่ะ เรา คนเราแล้วก็สิ่งทั้งมีชีวิตไม่มีชีวิต
ค่ะ
เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ฮะ
เพราะมองเห็นแล้วก็คิดใช่ไหมคะ
เพราะมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น
เพราะเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และก็คิดในสิ่งที่เห็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่เห็นไม่ใช่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และเห็นก็มีจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วคิดก็มีจริงๆที่ว่าเห็นมีจริงเนี่ยเดี๋ยวนี้กำลังเห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นเกิดขึ้นหรือเปล่า
เกิดขึ้นค่ะเพราะตัวเรา
ค่ะ และเวลาที่คิดยังมีเห็นไหมคะ
มีค่ะ เวลาคิดมีเห็น มี
ค่ะ
เวลาเราคิด
ขณะคิดเลยค่ะเพราะว่าหลายหลายอย่างใช่ไหมคะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งรวมกันเป็นห้องนี้มีคนเยอะแยะมีต้นไม้มีโต๊ะแต่แยกออกไปแล้วเป็นแต่ละหนึ่งก็ต้องกล่าวถึงแต่ละหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเห็นเนี่ยจะเป็นคิดก็ไม่ได้
ค่ะใช่แต่
นะคะแต่ในขณะที่คิดเนี่ยมีเห็นไหม หรือในขณะที่เห็นเฉพาะเห็น
มีค่ะ มีคิดไหม